กีฬาสีบ้านหาดจ้า งานกีฬาสีบ้านหาดจ้า กีฬาสีบ้านหาดจ้า เด็กน้อยเด็กน้อย งานกีฬาสีค่ะสไปสไปสไป อาเล็ดอาเล็ดอาเล็ด งานกีฬาสีบ้านหาดจ้า อุ้ยอย่าเร็วมากสิยายยังไม่ถ่ายเลยขอถ่ายหน่อยซึ่งสวยๆเนี่ย อู้ยสวยๆขอถ่ายหน่อย สาวๆสวยๆนี่ขอถ่ายด้วยจ้ำม่ำมากเลยนี่ จ้ำม่ำมากเลย เด็กน้อยโรงเรียนบ้านหาดค่ะงานกีฬาสีจ้า เด็กน้อยเด็กน้อยคนสวย เด็กน้อยมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย สาวๆมองกล้องหน่อย สาวๆมองกล้องหน่อยอุ้ยไม่มองกล้องเลย ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณมากมากจ้า